จะตั้งวาล์วเสียงวาล์วอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าใส่เฟียงเบรกแคมด้วยอันนี้วาล์วดังแล้วเพราะว่า run-in อยู่ ฟังเสียงท่อนะครับอ่าก่อนหน้านี้จะเป็นลูกห้าหกนะครับท่อจะเบาแต่เปลี่ยนเป็นห้าเจ็ดเนี่ย ท่อค่อนข้างที่อ่าจะตึงขึ้นอ่ะนี่ครับพวกโนวาที่ใส่คีบพวกนี้ฮะแล้วก็เวฟหนึ่งสองห้าเขาก็มีนะครับผมก็เลยแบบเบิกมาใส่ทุกตัวเลยข้างล่างก็มีนะฮะไม่มีสามตัวนะครับของแท้ศูนย์เลยนะครับนะ กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับดันโลล้านนานะฮะก็ก่อนหน้านี้ไมค์ผมพังนะฮะตัวนี้นะครับนะเป็นของสมาโซนิกนะครับแต่เอาไปเคลมได้นะครับก็คือไปซ่อมมาแหละเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไมค์เขาน่าจะมีปัญหาอยู่แล้วแต่ตัวนี้จะเป็นไมค์สำรองนะครับนะที่ส่งมาให้ใช้ก่อนนะครับก็เลยมีเวลามาถ่ายคลิปนะครับนะก็ปกติใช้โทรศัพท์มันไม่ค่อยชัดนะครับไมค์นะครับก็ซื้อแบบแพงๆดีกว่าเงี้ยครับ นะมาถ่ายก็สะดวกกว่านะครับวันนี้ก็ ผมจะมาเตรียมรถคันเหลืองนะครับเวฟเหลืองนะครับจะไปทริปหนึ่งสองห้าที่แม่จันในวันที่ยี่สิบเก้าคือทริปมันชนกันพอสมควรนะครับก็จะมีงานแข่งของเออของพี่บิ๊กใช่ไหมที่ผมไป ถ่ายให้ดูครับวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนกันออกออกพรรษา นะครับแล้วก็จะมีงานทริปทั่วไปเลยเพราะว่ามันเป็นออกพรรษาครับรถจะวิ่งทริปกันเยอะแล้วผมก็คุยกันมาเป็นเดือนกว่าแล้วฮะว่าจะไปทริปที่เชียงแสนที่เชียงรายเนาะนะก็เป็นเน้นๆหนึ่งสองห้านะครับผู้ใหญ่นะครับนะก็ขี่แบบท่องเที่ยวนะครับไม่ได้เอาไปแว้นอะไรนะครับนะเน้นขี่เที่ยวกัน นะครับก็จะเตรียมตัวออกทริปผมก็เลยออกมาทำคันเหลืองนะครับนะ ว่า ให้มันทันทริปสักหน่อยนะครับทริปแรกเราไปที่แม่อายครับพังไปก่อนนะครับตอนนั้นวาล์วลอยตอนนี้รื้อระบบเอ่อเครื่องใหม่หมด รื้อหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้ผมกำลังล้างรถ เพิ่งเสร็จนะครับจะให้ดูล้างรถเพิ่งเสร็จนี่ เมื่อก่อนคลิปล้างรถผมมาเป็นคนดูเยอะมากเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเมื่อก่อนคนดูมีแต่น้องๆขอครับว่าพี่ๆถ่ายคลิปล้างรถให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ผมก็ล้างรถใหม่นะครับอ่าล้างรถก็ บ้านๆนะครับก็ บอกทุกครั้งนะฮะก็จะมีอุปกรณ์มีแค่นี้ฮะ แล้วก็ใส่อ่าแฟบแล้วก็สไลด์นะครับแล้วก็จะมีน้ำยาขจัดคราบอ่า Water Clean นะครับตัวนี้สติกเกอร์ไปละอันนี้ก็ใช้อยู่ทำไมถึงต้องใช้ครับเพราะว่าไม่ใช่เอาไปฉีดฉีดสีนะครับพวกนี้สไลด์ก็ได้นะสไลด์ผงก็ได้แล้วครับอ่อนๆไอ้พวกนี้จะเป็นคราบน้ำมันนะครับที่อยู่ตรงเครื่องพวกนี้ฮะ เนี่ยไอ้ตัวนี้ลืมไปยิงทรายก็เลยดำหน่อย นะครับคราบน้ำมันโซ่เนี่ยล้างโซ่เนี่ยดูผมล้างดิ โซ่ใส่ขึ้นมาหน่อยเลยนะ เออสเตอร์ลืมล้างชิบหายแล้วเออได้ล้างอีกรอบ <laughs> ลืมดูสเตอร์ลืมล้างนะครับแล้วพวก arm ครับที่เป็นคราบน้ำมันเนี่ยเราก็ใช้มันพวกนี้ฮะแล้วก็ฉีดตรงเนี้ยครับฉีดลงไปทางพวกเสื้อสูบอะไรพวกนี้ครับให้มันไม่มีน้ำมันนะครับเวลามันแห้งใช่ไหมแล้วเราไปขี่แล้วเรามาล้างอีกรอบเนี่ยถ้ามันมีน้ำมันซึมตรงเนี้ยเราจะรู้ครับว่ามันซึมเนี่ยครับนะ ก็นี่คือข้อดีของมันนะครับ นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะ ดูนะครับเครื่องใหม่ตอนนี้ผมทำไปเยอะเลยนะครับนะก็ของที่ใส่เพิ่มเติมก็จะเป็นชุดดุมหน้า ใหม่นะครับดุมใหม่เลย แล้วก็นี่นี่ก็ใส่ใหม่ ของเฮงนะครับของเฮงใครที่ต้องการซื้อน็อตนะครับก็แนะนำของเฮงเลยนะครับเฮงสกรู นะครับแล้วก็ดุมหลังเปลี่ยนใหม่ ผมอยากให้มันใหม่ทั้งหมดอะตอนนี้เหมือนปั้นรถทั้งคันเลยตอนนี้ครับไม่มีอะไรแบบเก่าๆเลยนะอันนี้ฝาเบรกก็เปลี่ยนใหม่ มือสองขายไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้เป็นใหม่จะฝืดนิดนึงครับมันเป็นลูกยางมันใหม่อ่ะมันฝืดอะฮะ <laughs> นะไม่ใช่ฝืดเบรกนะมันฝืดดุมอ่ะลูกยางใหม่ไม่ได้แกะออกนะครับแล้วก็อะไรใหม่อ่าคาสตาร์ทก็ใส่ใหม่เป็นสีดำนะครับก่อนอันนี้เป็นสีอันนี้ฮะ สีเงาเฮ้ยไม่ใช่สีด้าน สี สีพวกเอ่อสีบอลน่ะนะฮะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้มันเข้าอย่างเงี้ยให้มันดูดูหน่อย เนี่ยครับฝั่งนี้จะมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนใหม่อ๋อขาเบรกอีกเนาะขาเบรกแล้วก็ยางมะเท้าก็ใหม่คือเบิกใหม่แท้ศูนย์นะฮะตัวนี้ก็ใครที่อยากจะเบิก อะไรเดิมพวกเนี้ยฮะก็ เบิกที่เพจผมได้ครับขึ้นตรงนี้นะครับนะ เบิกได้เลยครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแท้ศูนย์แล้วก็ตัวนี้เป็นเงานะครับตอนนี้สั่งไปแล้วไม่มีผลิตนะครับแต่เหลือที่ผมสองสามตัวเองนะครับนะ นะตัวนี้นะครับเงาตาเตกนะฮะ บางคนมันจะเบิกเงาอีกแบบใช้ไปแล้วมันจะด้านนะนี่เงาตลอดเลยนะครับนะ เปลี่ยนใหม่ตอนแรกเป็นด้าน แล้วก็สิ่งสิ่งนี้ฮะคือผมลองนะ ก็ใครใส่ไม่ใส่ไม่รู้แต่ผมลองใส่ไว้ก่อนนะฮะก็จะเป็น ไอ้นี่ยางเขาเรียกว่ายางกันแบบว่ากันสั่นสะเทือนนะครับ พวก พวกเมื่อก่อนนะพวกสองจังหวะเขาจะมีครับพวกโนวาที่ใส่คีบพวกนี้ฮะแล้วก็เวฟหนึ่งสองห้าเขาก็มีนะครับผมก็เลยแบบเบิกมาใส่ทุกตัวเลยข้างล่างก็มีนะฮะไม่มีสามตัวนะครับของแท้ศูนย์เลยนะครับนะ ก็ สั่นชุอ่าผม มันด้วยความเชื่อของผมเนาะ คือรถเดิมเขายังใส่อะลูกลูกเดิมลูกเล็กเขายังใส่อะ ไอเราทำลูกเนี่ยสเต็ปใหม่เป็นห้าเจ็ดอะครับสเต็ปเก่าห้าหกอะนะคือว่า ลูกปอกมันแตกหมดผมก็ได้ซื้อเสื้อใหม่มาครับก็เลยแบบตัดสินใจใส่ไปแล้วก็เมื่อวานพี่พี่อู้ที่ขี่บางลมอ่ะบอกว่าขี่รถผมแล้วมันนิ่มอ่ะ ผมก็คิดว่ามันเป็นคาบูด้วยแล้วก็นะครับตัวนี้น่าจะช่วยนิดนึงนะครับ ไม่นิดก็น้อยครับช่วยให้สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีอ่ะไม่งั้นรถศูนย์รถรถรถศูนย์อ่ะออกศูนย์เขาไม่ใส่แล้วนะ นะผมก็ใส่ไปเงี้ยครับ มันไม่มันไม่ละลายหรอกครับเพราะว่ามันเป็นลูกยางที่แบบว่าทำมาพิเศษครับการความร้อนนี่ครับ นะแล้วก็พวกนี้ ก็จับไปยิงทรายหมดนะครับยิงทรายเขาเรียกยิงทรายเงายิงทรายน้ำของร้านพี่น็อตนะครับนะ ร้านพี่น็อตนะครับยิงทรายมาหมดเลยทำทำทำว่าโค้ดที่ร้านพี่น็อตไอไอเสื้อฝานี่คืออ่าของโอ๊ตโอ๊ตนะครับ โอ๊ตโอ๊ตพวกสองสจครับเขาแบ่งมาใช้นะครับซื้อมา สี่พันห้าร้อย นะครับก็ยังมีเอ่อลูก แอล เอส เค นะครับ แล้วก็เสื้อแล้วก็ฝาแคมเฮง เนี่ยฮะอันนี้ก็เอามาใส่สปริงวาล์วเนี่ยครับ นะตัวนี้ก็จูนน้ำมันเหมือนเดิมนะก็เป็น อี ยี่สิบ อ่าเนี่ยสายน้ำมันนะครับอันนี้คือผมใช้แบบพิเศษเลยนะให้มันลงแบบไวมากนะถ้าใคร ใครไม่รู้อ่ะผมจะเอาให้ดู ไม่อยากถอดเหมือนกันนะมันจะเปื้อนเอาถอดให้ดู นี่มันลงเงี้ย อ๋อใครลงแบบนี้บ้างอะ ลงเหมือนแบบก๊อกน้ำเลย <laughs> นะแล้วท่วมหรือเปล่าไม่ท่วมครับเพราะว่าผมไม่ได้ตัดลูกลอยนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยท่วมนะครับลูกลอยมันดันดันได้ แล้วก็สตาร์ทได้ขี่ปกตินะครับตอนนี้เปลี่ยนมาใส่กล่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องอ่ะจะมีท้ายคลิปถ้าใครอยากอยากได้นะครับนะผมซื้อมาหนึ่งอ่าจะขายแบบ เก้าร้อยรวมส่งก็ได้นะครับนะกล่องกล่องส้มมาของพี่ของพี่ตู่ของแพรนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ก็มาถ่ายดูรถก่อน นะครับเดี๋ยวมีอะไรขายในท้ายคลิปนะครับ ที่ที่ใครแบบว่างบน้อยนะครับ มาดูฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็อย่างที่บอกไม่ได้ยิงทรายนี่ก็ฝาเก่าอันนี้ก็น็อตเก่าไม่ได้เปลี่ยนแต่ไอตัวกดโซ่เนี่ยเปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่ มีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้าง ไม่มีเดี๋ยวสเตอร์อาจจะได้ไล่เพิ่มแต่ขี่ประมาณนี้ก็ตึงมือมากนะครับ แต่ตอนนี้ run-in อยู่ก็เลยไม่กล้าแบบจะขี่เยอะ แต่เริ่ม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 ได้แล้วน้ำมันตอนนี้จูนอยู่ที่ ร้อยยี่สิบนะครับนมหนู น้ำมันยี่สิบนะครับ แล้วก็คาบู เอ่อเอ่ออากาศอากาศอยู่ที่สี่สิบสองนะครับแล้วก็ลองขี่อยู่ อาจจะได้ปรับเล็กลงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะว่าภาคเหนือมัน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 ค่อนข้างอากาศ อากาศเย็นนะเนาะแล้วก็ มัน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 อยู่บนดอยได้เขาเรียกว่าอยู่สูงพื้นที่สูงไงครับการจูนมันก็จะอีกแบบหนึ่งอาจจะน้อยกว่าภาคกลางนิดนึงนะครับเวลาใส่นมหนู นะครับพวกนี้เราใส่ไปร้อยยี่สิบก็ค่อนข้างจะหนาเพราะว่าเดี๋ยวอ่ะเราจะใส่บังลมปิดอยู่ใช่ไหมขี่มันอาจจะหนานิดนึงนะครับอาจจะได้เปลี่ยนเป็นร้อยสิบแปดอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องใช้เบอร์นี้นะครับนะผมก็จูนแล้วมันขี่ได้นะครับปกติก่อนหน้านี้ใส่ร้อยยี่สิบแปดนะครับไปลูกห้าหกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนั้นก็นั้นก็วิ่งได้แต่ไปลูกห้าเจ็ดต้องลดนมหนูอันนี้ก็งงเหมือนกันแต่ต้องดูเพราะว่ามันว่ามันเป็นยังไงต้องดูสีหัวเทียนอีกทีนึง นะครับนะก็ ข้างหลังก็เนี่ยฮะระบบสายน้ำมัน เอามาให้ดู สายน้ำมันเป็นเอ่อ ยู เอส เอ เลยนะครับเป็นสายน้ำมันเขาเขาเรียกว่าสายน้ำมันรถยนต์นะฮะนะ นี่ใส่ นะครับ นะครับกองเต็มน้ำมันเต็มไม่ต้องไปเจาะอะไรนะฮะผมไม่เข้าใจพวกที่ที่ที่เจาะทำไมเขาต้องเจาะครับอันนี้ผมใส่มันก็เต็มครับมันมีวิธีของมันอยู่นะครับนะเราก็ไล่อากาศจากในนี้ครับบางคนไปใส่จุกลมจะใส่อะไรแกไม่รู้ว่าใส่ทำไมมันใส่เดี๋ยวมันก็รั่วฮะใส่ไปทำไมครับไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะใส่เงี้ยมันก็เต็มนะครับไม่งั้นเขาก็ทำจากศูนย์มาแล้วสิว่าต้องใส่ต้องเจาะอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเจาะครับเขาแค่ไล่น้ำมันอากาศไม่เป็นเฉยๆครับเขาเลยเจาะกันอันนี้ผมไม่เจาะอะไรนะผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำกันทำไม นะครับสเตอร์หน้านะครับก็จะเป็นอ่าลูกห้าหกห้าสามครับให้ยืนยืนยืนต้นไปเลยครับสิบสามนะครับแล้วก็ไล่หลังไปหลังผมอยู่ที่สามสิบสองน้ำหนักผมจะร้อยโลครับเอาง่ายๆครับถ้ารวมน้ำมันรวมน้ำหนักหมวกกันน็อกอะไรรองเท้าชุดเนี่ยก็ร้อยโลพอดีผมขี่นะ โช้คเป็นของเวฟร้อยสิบไอครับเป็นของคันเก่าคันแดงอ่ะผมเอามาใส่แต่มันรั่วนะแต่ก็ใช้ดีอยู่อ่ะ วาย เอส นี่ เข้าโค้งนี่หนึบจริงนะครับอันนี้ขอบอกเลย นะครับแต่ถ้าเป็นทางตรงก็แก๊สซี่ครับ รถ ทรงสนามทรงอะไรนะครับนะอันนี้ก็ดูไม่มีอะไรที่ผมโอ้ arm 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 มี arm ที่เปลี่ยนใหม่อันนี้รื้อทั้งคันเลยนะเปลี่ยนทั้งคันเลยไม่ต้องล้างเพิ่ม arm มัน arm มันมีรอยหน่อยนึงนะ ตอนที่ส่งมาฮะ ก็นะครับ ตอนที่ส่งมาครับอันนี้ก็สั่งมา แต่ไม่เป็นไรเป็นงานสร้างเนาะอันนี้ของของ ดี เค ที ฮะ arm ทรงเดิมครับทรงเดิม ทรงเดิมดีกว่าครับไม่ยืดนะครับเดี๋ยวทรงมันจะเสียแล้วหน้าหน้าน่าจะโหลดประมาณสองนิ้วกว่าเลยนะไม่ใช่เฮ้ย ประมาณสองนิ้วสองอะไรประมาณนี้ครับหน้าผมโหลดอะ เนี่ยฮะ ตอนนี้เราเซ็ตน้ำมันโช้คให้มัน balance กับโช้คหลังครับเวลาเข้าโค้งอ่ะมันจะ มันจะไม่ไม่อย่างเงี้ยครับมันจะไม่ไม่โยกอะครับเวลาเข้าโค้งมันจะหนึบเนี่ยครับถ้าเราเซตน้ำมันโช้คหน้าโช้คหลังให้มันให้มัน balance กันนะครับจะเข้าโค้งดีนะครับ ก็ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ไปดู อะไรที่ผมถอดนะอ้าวหายไปไหนวะ เพราะในอยู่ตรงนี้ arm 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 ตัวนี้เดี๋ยวถ้าล้างก็ใหม่นะ arm เก่าอ่ะ เป็นเป็น arm ไข่เขาเรียกว่า arm ไข่ นะครับอันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ arm ไข่นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับอันนี้ขายถูกๆแบ่งปัน น้องๆพรรคพวกนะครับนะหรือว่าถ้าไม่ได้ขายผมจะไปใส่ รถผมมีอีกคันอะรถไนท์อะแต่แต่ไม่ทำยังไม่ทำนะครับ ไม่เป็นไรถ้าใครใครเอา แล้วก็ เดี๋ยวนะมีนี่นี่กล่องส้มกล่องส้ม จะมีตัวนี้ฮะทุกคนฮะเป็นกล่องส้มของพี่ตู่ของแพร เนี่ยฮะนี่นี่แถมปลั๊กเลยนะมาพร้อมปลั๊กพร้อมใส่อ่ะ อ่าแนะนำถ้าใครจะใส่ใส่ตัว S นะครับรถที่เป็น S ที่กล่องแบบนี้ครับ เอส อาร์ ดูยังไงครับตัว S กล่องจะแบบนี้ครับกล่องจะติดซีเนียมแต่ถ้าเป็นตัว R กล่องจะแยกซีเนียมอยู่ข้างหลังนะครับมาดูง่ายๆนะครับไม่ต้องไปดูหัวนะผมว่าเธอหัวแหลมนะฮะดูตรงนี้เลย ถ้าเป็น S อะ ดูกล่องมันจะติดตรงเนี้ยกล่องจะติดกับแผงชาร์จแค่นั้นเองนะครับก็เป็นปลั๊กแปลงมาจาก S กล่องก็คล้ายๆแบบเป็นรหัสของ เค จี เอช นะครับของหกสิบแต่เขาเขียนว่าลบหกสิบน่าจะเป็นไฟต่ำ น่าจะเป็นไฟต่ำนะครับน่าจะเป็นไฟต่ำนะครับคือว่าพี่ตัวเขาบอกว่าถ้าใส่ตัวนี้นะครับรอบมันจะเดินลึกขึ้นแต่ไฟมันไม่แรงนะครับคือ มันไม่แรงแต่ผมลองใส่อ่ะแม่งรอบไม่ตัด นะครับขี่ยาวเลยนะครับรอบไม่ตัดจนรถผมพังอ่ะก็คือไม่ได้พังเพราะกล่องนะครับคือพังเพราะตัวเองอ่ะคือแถวบ้านเราอ่ะแถวบ้านผมเนี่ย มันเป็น ทางเขาอะครับทางเขาทางดอยแล้วก็เวลาเราออกโค้งเนี่ยครับ เราต้องเซ็นเกียร์ครับแล้วผมไปเซ็นเกียร์พลาดไงแล้วก็มันเกินรอบ นะครับกล่องมันไม่ตัด <laughs> นะไปเซ็นเกียร์สามแล้ววาล์วมันเลยลอยนะครับลูกก็ชน รถก็เลยพังก็เลยแบบว่าเออแม่งขี่กล่องเดิมดีกว่านะครับสบายใจกว่าเพราะว่ามันเป็นทางเขาอะครับนะเวลาเรา ขี่รอบเกินหรือว่าอะไรเนี่ยสับเกียร์ตอนที่เบรกเวลาเข้าโค้งอะเบรกมันไม่อยู่เราต้องเซ็นเกียร์เข้าสู้อะครับนะให้มันตัดทิ้งไปเลยไงครับ นะครับก็ ประมาณนี้เนาะ มีใครอยาก จะฟังเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวกล่องออกก่อนเดี๋ยวเอาเบาๆก่อนเนาะเพราะว่ารถมันเพิ่งล้างไม่รู้น้ำเข้าคาบูหรือเปล่า อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วทั้งคันอะตอนตอนตอนครั้งก่อนจะขายสภาพเนี้ย เฮ้ยอีกสภาพหนึ่งจะขายสามหมื่นไม่มีใครซื้อก็เลยว่าเอากลับมาทำ นะครับกลับมาทำเลย เสียดายครับ เราทำมาเยอะครับขายถูกมันไม่คุ้มอ่ะ ไม่ใช่มันไม่คุ้มมันเสียดายเงินแต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งนะฮะวาล์วยังไม่ได้ตั้งนะครับ กำลัง run-in อยู่ เดี๋ยวรอ run-in เสร็จเดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่องอีกรอบนึงแล้วก็จะตั้งวาล์วเสียงวาล์วอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าใส่เฟืองเบรกแคมด้วยอันนี้วาล์วดังแล้วเพราะว่า run-in อยู่ ฟังเสียงท่อนะครับอ่าก่อนหน้านี้จะเป็นลูกห้าหกนะครับท่อจะเบาแต่เปลี่ยนเป็นห้าเจ็ดเนี่ย ท่อค่อนข้างที่อ่าจะตึงขึ้นอ่ะ นะครับขี่เป็นลูกแล้วก็ลึกขึ้น เพราะว่าทำวาล์วแอบทำวาล์วครับวาล์วโซนะครับ รอบมันก็เลยดีขึ้นนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ เดินเบา เดินเบาเน้นๆ โอเคเป็นท่อหมกนะครับตะแกรงของพี่ตู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับชุดเสื้อฝาผมซื้อมาพร้อมแคมมา สี่พันห้าร้อย โอ๊ตขายให้นะ แล้วก็เครื่องจะมีวัดแคมจากพี่น็อตแล้วก็ ประกอบท่อนล่างท่อนหัวก็จากพี่บิ๊ก อีกทีที่ช่วยช่วยทำนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยว ขอเก็บล้างนิดนึงล้างไม่หมด <laughs> เดี๋ยวไปเป่าลมครับล้างเสร็จต้องเป่าลมนะครับเดี๋ยวสนิมจะขึ้นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทริปกันนะครับวันที่ยี่สิบเก้าใครสะดวกไปก็ไปขี่เจอกันได้นะครับ นะ ไม่แว้นนะครับไม่แว้น วันนี้ก็ลาไปก่อนครับทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ